อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนเอง เพราะ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด เพราะจะพึ่งได้ตลอดเวลา สิ่งอื่นๆนั้นเราพึ่งได้เป็นบางเวลา เป็นที่พึ่งชั่วคราว เวลาสิ่งที่เราพึ่งมันจากเราไป เราก็จะลำบาก แต่ถ้าเราพึ่งตนเองได้ เราจะสามารถมีที่พึ่งไปตลอด คำว่าตนเองนี้ก็หมายถึงใจ ผู้รู้ผู้คิด นี่คือตน คือเรา เรากับใจนี้ มาจาก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราออกมาจากใจ ใจเป็นผู้สร้างเราขึ้นมา ใจเป็นผู้คิด คิดว่าเป็นเรา คิดว่าใจเป็นเรา เราเป็นใจ นี่คือความหมายของคำว่าเราหรือตน ไม่ใช่ร่างกาย ตอนนี้แข็งแรงเราก็ สามารถพึ่งร่างกายได้ แต่วันข้างหน้า ร่างกายของเราทุกคน จะต้องแก่ลงไป จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย และจะต้องตายไป ตอนนั้นนะตอนนั้นเราจะไม่มีที่พึ่ง ที่พึ่งที่เราพึ่ง จะไม่สามารถเป็นที่พึ่งของเราได้ นอกจากเราพึ่งร่างกายแล้ว เรายังไปพึ่งสิ่งภายนอกร่างกายอีก เวลาเราได้ลาภเราก็ดีใจกัน มีรายได้มีเงินทองเข้ามา เวลาเราได้ตำแหน่งได้ยศอะไรต่างๆ เราก็ดีอกดีใจกัน เวลาเราได้รับรางวีรางวัลต่างๆ ได้รับประกาศเกียรติคุณ ได้รับเครื่องราชต่างๆ ได้ชั้นนั้นได้ชั้นนี้ ได้รางวัลต่างๆ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่พวกเรา ยึดถือเป็นที่พึ่ง เป็นให้เป็นที่ให้ความสุขกับเรา แต่เราไม่รู้จักที่พึ่งอย่างอื่น เราไม่รู้จักที่พึ่งที่ดีกว่านี้ พวกเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้อยู่ในเรือลำเดียวกัน คืออยู่กับอวิชชาปัจจยาสังขารา เรือของอวิชชา เรือของความไม่รู้ ว่าที่พึ่งที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน เราจึงต้องประสบกับความทุกข์กันอยู่เรื่อยๆ เพราะสิ่งต่างๆที่เราพึ่งอยู่นี้ มันพึ่งได้เป็นบางเวลาบางครั้งบางคราว พึ่งไม่ได้ไปตลอด วิธีที่เราจะมาเปลี่ยนที่พึ่งกันใหม่ เปลี่ยนที่พึ่งที่ไม่เที่ยงแท้ที่ไม่แน่นอน ที่ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ให้มาเปลี่ยนที่พึ่งที่แท้จริง ก็คือที่พึ่งที่เกิดจากการทำใจให้สงบ การที่จะทำใจให้สงบนี้เราก็ต้องอาศัยศีลสมาธิและปัญญา สมาธิก็ต้องมีสติถึงจะเกิดเป็นสมาธิได้ ปัญญาก็ต้องอาศัยการพิจารณาการศึกษาอยู่เรื่อยๆศึกษาสอนสอนใจเปรียบเทียบยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆว่าไม่เที่ยงเป็นอย่างไร มันเป็นทุกข์เป็นอย่างไร มันไม่ใช่เป็นของเราเป็นอย่างไร อันนี้ต้องต้องมีการเปรียบเทียบดูมันถึงจะเห็น ถ้าเห็นภาพอย่างชัดเจนมันก็จะไม่มีความอยากได้อะไรจากในโลกนี้ พึ่งความสงบดีกว่า เพราะความสงบจะอยู่กับใจไปตลอด นี่คือเรื่องของอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน